กระโดด บรรยากาศที่ท่าเรือนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมึกขึ้นมาฮะ
ตอนนี้เวลาตีสามสี่สิบสอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ค่ะ วันนี้เราจะไปเกาะเสม็ด
เหรอที่นี่ที่ไหนครับตอนนี้
ที่นี่น่าจะอยู่ Buriram นางรอง
เสื้อสวยนะอันนี้เสื้อแถมฟรีจากทริปนะฮะตอนนี้เราก็กำลังรอทีมงานที่มาจาก Buriram นะฮะนี่น้ำเหมา
วันนี้ทริปนี้
น้ำเหมาหนุ่มสุดนี่กับ ซี บี หนึ่งพัน เอ็กซ์
เกือบเกือบเกือบหกสิบขวบแล้ว
อืม ไปมา
ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วครับไม่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเซลนิวครับช่องซ้ายยี่สิบสี่ครับผม
สายสองสี่ครับผม สวัสดีครับ
เอาคุณต้าคุณต้าอ๋อสวัสดีครับ นี่มากันหลายคนแล้ว นี่ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยรถตู้ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้คุณโชคครับมาไกลฮะเอาไงครับนัทสวัสดีครับเฮียอาร์มามาถึงก่อนใครเลยเดี๋ยวเขาเลยไปหนองกี่
สวัสดีครับ เลยเป็นหนองกี่โอ้ตายแล้วแล้ว
คันนี้สวยสุดในทริปครับนี่ครับพี่เอซูเปอร์โฟร์ฮะ
ครับสวัสดีคร
อัย่าขับเกินเก้าสิบนะครับตามกฎหมายกำหนด
บ
อันนี้รถเฮียอาร์มาถึงแล้วนะฮะเมื่อกี้เลยไปถึงหนองกี่ฮะแต่หนองกี่มานางรองสามสิบโลใช้เวลาประมาณแปดนาทีฮะ ตอนนี้เรามาถึงปตทวัฒนานครแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับ
ดีนะไม่โดนฝน ปกติเราต้องโดนฝนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเขาให้
ครับวันนี้
เขาให้เกียรติรถใหม่คันนี้เนี่ย
วันนี้ฝนจะมาอีกแล้วครับ
ไม่มีแวะกินข้าวกันครับ <coughs> รอบที่เท่าไหร่แล้วปั๊มปตทวัฒนานครไปดูลิงก์ข้างบนนะครับทริปคราวที่แล้วก็มาม่ากระปุกเดิมกับที่นั่งเดิมนะฮะ นี่ฮะข้าวขาหมูของเราใส่กระเทียมเยอะๆดูนะฮะ
อืม
อืมสั่งโกโก้เอ้ยสั่งลีโอได้โกโก้ <laughs> อันนี้ช่างของเรานะฮะรอบนี้รถเราจะปลอดภัย
ต่อไป
ขอให้ไม่มีอะไรคราวที่แล้วอะไรนะสปอตไลท์หลุด
มันเลยวิ่งกันเรื่อย
ไอ้ไปเอาไปให้อีหลา
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เบรก
อันนี้เราเตรียมตัวเดินทาง
แนวต้าเข็นรถเข็นรถมาตั้งแต่อยู่วัฒนานครนะฮะเนี่ยเข็นทันคนอื่นด้วยตอนนี้เรามาถึงที่ปตทมะขามนะครับทำไมถึงชื่อปตทมะขาม
เพราะว่าแต่ก่อนตรงนี้มะขามเยอะมาก
ไอ้โคตรมั่วอีกแล้ว นี้ก็เป็นตัวเดินทางกันต่อแล้วนะครับ อ่ะแม่งฝนตกเฉยโอ้อากาศกำลังดี ไปต่อกัน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านบ้านระเบียงไม้เอ๊ะชื่อคุ้นๆไว้ระเบียงไม้ บายครับบ๊ายบายอ่ะกลับแล้วเหรอบ๊ายบายโอ้ดูเมนู นี่ครับบรรยากาศร้านอาหารนะ ข้างล่างนั่นจะมีกั้งเยอะป่ะน้ำเมายังไงหลังนะครับ
เออใช่เลย
คนดูดนะ
ถ่ายให้เห็นวิวกว้างๆไหม
อ่าวิวกว้างๆนี่ครับอาหารนี่ฮะเป็นทอดมัน
อ่าเอาเอาใกล้
มัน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 จริงๆครับ
มันมากครับเนี่ย เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับบอกเลย
เดี๋ยวเรื่องนี้ออกไป
ยังไม่ได้ชิมหรอกแต่ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อน
อร่อยไม่อร่อยก็ขอถ่ายลงไป
นี่ฮะน้ำลำไย
อ่าเตรียมเปลี่ยนชุดเขาเอารถไปไม่ได้
ใส่ให้มันสบายสบายเออ ไม้หนีบป่ะครับ นี่ฮะรถไอโชคนะครับ
ลมแรงเนี่ย
ต้องคุมรถนะฮะ
มันไม่ได้หายเพราะลม
นี่นะครับทางโรงแรมเขามีมาขนกระเป๋าให้นะครับ ขอบคุณมากครับพี่อันนี้จากที่ไหนนะฮะโรงแรมแล้ว
เสม็ดแกรนด์วิว
เสม็ดแกรนด์วิวนะครับผมขอบคุณครับนี่ฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะครับสปีดโบ๊ทความเร็วแสง ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะเสม็ดนะฮะ
แล้วก็จะเจอแต่คนคุยกับกล้องนะครับ
นะครับผมนี่ครับ
วันนี้เขาก็คุยกับกล้องด้วยนะครับ
เราเป็นคนที่ตากล้องที่ถ่ายตากล้องด้วยกันนะ
อ่า
ครับผมเขาบอกใครมาต้องไปถ่ายกับยักษ์ตรงนู้นฮะอันนี้จะมีค่าขึ้นเกาะนะฮะคนละสี่สิบบาทนะฮะเท่าที่จำได้นี่นะครับถ้าใครมาที่เกาะก็ต้องมาถ่ายรูปกับยักษ์เนี่ยฮะ เซเว่นบนใกล้กว่าใกล้กว่าครับสองเซเว่นพี่
มีมีทั้งหมดกี่เซเว่นครับตรงนี้ สองเซเว่นล่างกับบน
เซเว่นเซเว่นอ่าเซเว่นตรงนู้นจะใกล้แกรนด์วิวหน่อย ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วครับที่แกรนด์วิว รีสอร์ท เขาบอกที่นี่ไม่ให้สร้างสระว่ายน้ำนะฮะที่เกาะเสม็ดเพราะว่า
แล้วก็อะไรนะไม่ให้ถือแอลกอฮอล์
ไม่ถือแอลกอฮอล์จากฝั่งเกาะฝั่งระยองเข้ามาที่เกาะนะครับแต่ซื้อกินได้ฮะตอนนี้เรามาถึงที่พักนี่นะครับลองไปดูกัน แกรนด์วิวรีสอร์ทนี่ฮะมี welcome drink ฮะเป็นวอดก้ากับน้ำส้มนะฮะ เอาไม่ได้บอก
ใหญ่ใหญ่
ชายหาด นี่จะมี บาร์ ถ้าเป็นอาหารตอนเย็นนะครับแล้วก็ที่นั่ง ประมาณนี้แล้วก็ นี่เลยหน้าชายหาดครับที่พัก ยอด อากาศดีไม่ร้อนเลยครับ สดชื่น นี่มีโรตีด้วยนะนี่
ใช่
ตรงนั้นน่าจะเดินไปถ่ายรูปได้ตรงนั้นจำได้เลย เออ ปัว เออนี่คือห้องนะครับ ห้องพัก ก็จะมีกาน้ำมี แก้วกาแฟมีทีวี ผ้าเช็ดตัวแล้วก็มีห้องน้ำไม่มีไดร์เป่าผมด้วยกระจก
มีกาน้ำด้วย
นี่ห้องน้ำใหญ่ครับห้องน้ำใหญ่
ได้สองอย่างคือการน้ำกับไดร์เป่าผม
นี่ที่เกาะเสม็ดนะเราจะลองมาเช่ารถถึงเกาะเสม็ดเราก็ต้องเช่ารถเพื่อที่จะได้ดูวิวนะฮะ
นี่
ครับที่ร้านอะไรนะครับมาเช่า เราโชคดีได้สองคันนี้พอดีนะฮะนี่
อ่ะ
Honda Click
อุ้ยสติกเกอร์
อ๋อเดี๋ยวมีติ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวให้ครับ อันนี้หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าไอ
เรามีเรามีแผนที่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปดูที่อ่าวพร้าวนะฮะตรงนี้ห้ามเอามอไซค์เข้านะฮะแต่ว่าเราสามารถเดินไปได้แต่ว่าไม่รู้ไกลแค่ไหนนะนี่ครับนะตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวพร้าวกัน
ไม่ อ่าพร้าว
เป็นไงบรรยากาศ ถ่ายฝรั่ง นี่ครับฝรั่งเขามาเดินกันเป็นคู่ฮะเออมันก็เงียบนะตรงหาดนี้
เกาะเสม็ดเพิ่งมาครั้งแรกเลย
โอ้โหครั้งแรกคุ้มแล้วคุ้มคุ้มมีที่อ่าวพร้าวก็จะมี
ครั้งแรกครั้งแรก
บาร์มีร้านอาหารตรงเนี้ย ตอนนี้เรามาทำอะไรนะ
อันนี้เรามาหาอะไรนะ
หาน้ำดื่ม
หาน้ำดื่มแล้วก็
พรึบน้ำดื่ม
นี่เราก็มาชมทิวทัศน์กันต่อ มีโรตีด้วย อันนี้ที่ไหน
ภูเก็ตนะครับ เอ้ยเกาะเสม็ดนะครับไม่ใช่ภูเก็ต
<laughs> อ่ะดู
นี่คือจุดชมวิวจุดหนึ่งของเกาะนะครับที่เรียกว่าอะไรไม่รู้ขี่มาเจอ นี่เออซาวแทร็กซาวแทร็ก ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยอยู่
ตรงนั้นมีอะไรไหม
ตรงไปฮะ
เราก็มาดูจุดชมวิวต่อ อันนี้เราจะมา อันนี้เป็นสุดทางแล้ว ลองดูสิ จะสวยขนาดไหน ดู โอ้ อลังการอยู่นะเนี่ย แต่ต้องบอกว่าทางมาที่เนี่ยมันจะชอบมีหลังเต่าใหญ่ๆ ปึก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  นี่ นี่เรามาดูจุดชมวิวตรงนี้ก่อนค่ะ นี่จุดชมวิว อันนี้เราจะเดินลงไปที่อ่าวปะการังนะคะ เราจะไปดูจุดชมวิวกัน เห็นเขาบอกว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ ก็ทางเดินก็ลำบากนิดนึง
หันหลังดิ
คือตอนนี้มันเหมือนมันย้อนแสงนิดๆปะ
อ่าฮะ
นี่ เห็นไหมเอ่ย สวยไหม
อย่างลึก ตรงนี้สวยนะครับ แต่ว่ามันลึกมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่อ่าวปะการังนะเดินลงมาข้างล่างเมื่อกี้ กำลังคิดอยู่ตอนขึ้นจะเป็นยังไง ไหนน้าเหมาแมงกะพรุนอยู่ไหนครับ
แมงกะพรุนอยู่ในน้ำทะเลครับ
เขาบอกตรงนี้เป็นจุดที่มีแมงกะพรุนเยอะ ยังไม่เห็นสักตัว เจอนี่จะมาทำเย็นตาโฟเลยเนี่ย สวยดีครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะเดินขึ้นไปได้ แต่ก็คงจะเหนื่อยโคตร
เราก็มา นี่ ป้ายเกาะเสม็ด
อ่า ตอนนี้เราก็เอารถมาคืนแล้วนะครับผม สามร้อยนี่ก็ได้หนึ่งวันเลยนะครับ
ใช่ครับ หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอเคครับ อ่า เพื่อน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 ๆใครมาก็มาลองมาเช่านะ อยู่ใกล้ๆเซเว่นเลยเนี่ย สะดวกดี รถนี้แรงมาก มันพี่ไปแต่งมาหรือเปล่าเนี่ยอย่างกับเอนดูโร่ป่ะ อะไรอะ
เราเป็นคนทำหาย
ฮะ นี่นะเหมาและลีโอของเขา บรรยากาศยามเย็นที่ เกาะเสม็ดนะครับ อากาศเย็นครับ เย็นสบายมาก วันนี้สุดยอดเลย วันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่เสม็ดค่ะ
ไอ้เจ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 
แต่ไม่ได้เสร็จอะเด็ก
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จครับ
เบียร์ไหมครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาอาหารเย็นนะครับ อ๋อได้ครับ เอาน้ำออก
นี่อาหารเย็น
อ่า
อ๋ออันนี้ไม่มีใครนั่งใช่ไหม
เฮ้ย เจอเน็ตไอดอล
ดอกอะไร
อันนี้อันนี้อาหารเย็นที่นี่ครับอาหารเย็น
ครับต้องเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์อ๋อ
เย็นมากครับเย็นเจี๊ยบเลย
Mountain Dew Mountain Dew สวัสดีเช้าวันที่สองของการเดินทางครับ
อาหารเย็น
เรายังอยู่กันที่เกาะเสม็ดนะครับ ตอนนี้วันนี้อากาศดีมากแจ่มใส แต่แอบร้อนนิดๆ แต่ก็ดีแล้วครับ วันนี้ จะไปดำน้ำกัน นะครับ ก็ขอให้น้ำให้อากาศดีทั้งวันแล้วกัน โอเคไปกันครับผม
ค่ะเอามาทานอาหารเช้ากันค่ะ
แนะนำอาหารดิ มีอะไรบ้าง
มีไข่
นี่ครับ มีไข่กระทะนะครับ
อันนี้ดูน่ากินมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นวอฟเฟิลป่ะ ดูเด็ก
อันนี้เรามีสลัดด้วยนะครับผม แล้วก็มีผลไม้ อันนี้กลุ่มผู้แข็งแกร่งจากเมื่อคืนนะเมื่อคืน
ยังยังเหลืออีกหนึ่งองค์
อร่อยไหมครับ
ถามถามคนไทยว่าอร่อยไหม
ครับลิซ่าครับ ครับ
พี่เขาดู healthy เนาะกิน
รู้อะ
healthy
แค่ผลไม้
เป็นไงครับเมื่อคืนครับ
อร่อยมากมายครับ
อร่อยมากครับ คุณคุณโชคเมื่อคืนแห้งฮะ เลยต้องกินพวกซุปเยอะๆหน่อยฮะ
แหงอะไรศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
แห้งแห้งศูนย์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารอะไรเนาะอ๋อข้าวมีข้าวผัดครับผม อ่าน้ำแกงแล้วนั่นอะไรอ่ะอ๋อผัดหมูผัดขิงส่วนตรงนี้ก็มีซุ้มขนมปังนะครับมีครัวซองมีเค้กกล้วยหอมต่างๆครับนี่ลบก็มี
น้ำแกงซุป
ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะไป ลงเรือนะฮะ ดำน้ำวันนี้เราวันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ ดำน้ำที่ไหนฮะ
หนึ่งครับไปใกล้ๆก่อนครับไปใกล้ๆก่อน สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าเรามากับสายโหดมากับสายโหดนะครับ
แนนแนนแนนร้อนไหมแนน แนนร้อนไหมฮะ
ต่ออีกเอา ฝากฝากเอามือบังแดดหลังให้น้องเขาหน่อยครับ ชักยาวหมดแล้วอย่าเกรงสิช่างหวินอย่าเกรงสิหน้าแดงทำไมล่ะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาเตรียมขึ้นเรือนะฮะที่ท่าเรือ
น้องน้องฟิวครับ
อ๋อครับผมเรามาดูบรรยากาศที่ท่าเรือนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ บรรยากาศที่นี่ก็ ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักครับ เหมือนว่าคนเริ่มกลับมาเที่ยวได้นี่นางยักษ์ ตอนนี้เรากำลังมาขึ้นเรือครับ นี่พลาดนะฮะให้แม่ย่านางขึ้นทีหลัง
ชื่อปืนนะครับ ส่วนผมนะผู้ช่วยกัปตันนะครับ ชื่อน็อตนะครับ โอเคพี่เกาะแรกของเรานะพี่จะมีชื่อว่าเกาะทะลุนะครับผมครับผมใครอยากถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้านหน้าเรือได้เลยนะครับผม
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์ นี่ฮะเกาะทะลุแล้วครับโอ้เหมือนมาลดีฟเลยตรงนั้น เกาะทะลุนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูจุดชมวิวที่เกาะทะลุนะฮะนี่เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนเฮ้ยไม่ชันนิดนึงหรอกชันเยอะเลยฮะค่อนข้างยากนิดนึงครับแต่เพื่อแลกกับวิวระดับ สวยสวยสวยตอนนี้เราเดินขึ้นมา มันเกาะทะลุนะฮะ นี่ระวังลื่นนะฮะนี่ นี่ฮะเรือข้างล่าง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียว มาเดี๋ยวครับนะ น้าบอกว่าสบายสบายครับเพราะน้าใส่ชูชีพครับ
หนึ่งสองนี่ขึ้นอยู่
พอใจยัง โอเคพอใจแล้วก็ลงมา หนึ่งสองครับเขาจะกระโดดเฮ้ยนายยังไม่กดขึ้นมาใหม่กำลังจะ กระโดดโอ้ทำไมมันเอียงขนาดเนี้ย
อ่ะเราจะไปดำน้ำดูข้างล่างนะครับโลกใต้สมุทรเป็นยังไงครับ นี่แน่เขากำลังอยู่ในดงของหอยเม่นนะครับ
เออ
เป็นไงบ้างนี่ผมไม่กล้าวางเท้าลงเลยนะ
โอ้
น้องน้องเบนดูนี้ เดินเข่าอะไม่ไม่เสียวเข่าเหรอฮะ เห็น นี่เห็นแล้วยังเสียวแทนเลยอะข้างล่างคือหอยมือเสือนะครับ ดอกไม้ทะเลใช่ไหม
ใช่ครับผมดอกไม้ทะเล
พันธุ์อะไรครับพี่
อะไรครับ
พันธุ์อะไรฮะ
อันไหนครับ
ข้างล่างเนี่ยฮะ
แข้งพันขา
พันขา ตื้นมากครับไม่กล้าเอาขาลงเลย
ทำไมพี่นัทไม่มา
น็อตครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
อ๋อจะทิ้งสมอพี่เพื่อ ตกปลาครับผม
อ่าเราจะได้หมึกแล้วครับตอนนี้ครับนี่นะครับ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เวลา ยี่สิบ นาทีพอไปตลาด
ครับ ครับ
เวลาหาหมึกไม่ยากครับไปร้านเครื่องเขียนครับไม่มีหมึกเพียบ
ครับผมถ้าหมึกซึมนี่ทำไง
หมึกซึมเพราะว่ามันโดนแฟนทิ้ง
อ๋อครับผม
<laughs>
ปากเรียกเรียกรถพยาบาลครับ
ถ้าหูไม่ดีจะยุ่งเลย
ไปแล้วครับ หนึ่งลาย ใส่ปาก
น้าบอกทนไม่ไหวน้าเลยกระโดดลงไปหยิบหมึกขึ้นมา
ใส่ปากใส่ปาก
น้าเหมาฉายาอควาแมนฮะ
อควาแมน
เนี่ยฮะเขาบอกว่าตกไม่ได้ทันทีเลยกระโดดลงไปฮะ
ช่วยช่วยเอาหมึกไปเก็บด้วย เก็บไม่ได้
จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจาก
สวดซะไม่กล้ากินเลย
ปล่อยปล่อยดีครับผม
ปล่อยเถอะแบบนี้ก็ปล่อยเถอะครับอันนี้หมึกอะไรครับหมึกช็อต เพราะอะไรครับ
มันช็อต
มันจะช็อต
เรากำลังทำซาชิมินะครับ
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ครับผม
เอาอีกแล้วเหรอครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับชีวิตติดเดินทางนะครับแต่ตอนนี้เราถ่ายปลาหมึกก่อนนะ อันนี้เป็นอะไรข้าวผัดไก่
ข้าวผัดไก่ไส้กรอกไก่น่องไก่
แล้วก็น้ำไก่
น้ำไก่
น้ำปลาแก้ด้วยดิ หนึ่งสองโอเค
เดี๋ยว
สับปะรดด้วย
ผมไปตกให้กินอีกทีนึงพี่
นี่ฮะ อร่อยจัดครับกับแย่งกินกันเลยนะครับ เป็นไงสดไหม เฮ้ย กระโดด เอาลงไปเลย ปลาเยอะมาก ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และปลาปีก้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะขามที่เขาบอกว่ามีทะเลแหวก
ทะเลแหวกนะฮะทะเลแหวก อันนี้มันแหวกเยอะเกิน สวยดีเดี๋ยวมาเล่นน้ำอยู่หน้าหาดนะครับ
เดี๋ยวกลายเป็นกินน้ำทะเลแทน
บรรยากาศดีมากครับตอนนี้เป็นไงครับน้ำ โอ้ยดูขึ้นดูขึ้น
น้ำ
เป็นไงครับสภาพบรรยากาศวันนี้ครับ
โอ้คึกคักเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์คนก็จะมาเที่ยวพักผ่อนกัน
ครับดูบรรยากาศตอนเย็นของที่หาดนะครับนี่ ก็คนเริ่มมาเที่ยวแล้วเพราะวันนี้มันเป็นวันเสาร์ น่าจะมีคนที่มาจากกรุงเทพแล้วก็มาเที่ยวกันสองวันหนึ่งคืน นี่ครับอาหารเย็นวันนี้ครับอืม
เราลุยแล้วนะครับโอ้มีมีช้อนกลางอีกแล้ว
นี่คือส่วนที่ดีที่สุดของปลาหมึกครับ
วาซาบินี่นำมาจากชิซุโอกะนะฮะ
อ่าได้ได้ได้ เฮ้ยแต่ขอมะนาวนิดนึงเออเอาลองดูเลย
เอามะนาวเอามะนาวด้วยเอา
อ่า
เอาเลย
ลุย
อืม เป็นไง โอเค วาซาบิแรงมาก
เมื่อกี้ลองแล้ว
ดูน้ำตา
กำลัง กำลังทำจะคืออร่อยมาก
เออดูเห็นน้ำตาไหมฮะ
นี่คือ เออบอกแล้วขอบอกนะครับว่าวาซาบิที่นี่หนักจริงครับโหดจริง
โหดจริง
เหมือนปั่นสดๆมาจากญี่ปุ่นนะ ปลาหมึกซาชิมิที่นี่ได้ข่าวว่าสดมากครับฮะเดี๋ยวแนนจะเป็นผู้ลองชิมนะ
ฮะ
เมื่อกี้ใส่ไปนิดเดียวเองครับ
ดูนิดเดียว
นิดเดียว
โอเค
โอเค เฮ้ยทำไมนิ่งอ่ะ ไม่อร่อยฮะ ฮะ อะไร
ดูนี่ดูน้ำตาล
นี่ได้ได้กินดิกินดิ
เห็นอยู่ปะ
เห็น อืม อยากสวัสดีเช้าวันที่สามการเดินทางนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันฮะ
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วบ่
ค่ะ
ตอนเรามาเราไม่ได้มาเยอะขนาดนี้นี่
เพราะว่าเล่นจนแสบไปหมดแล้วน้ำทะเล
ทำไมตอนกลับคนเยอะจัง
ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะคะเราจะกลับแล้ว
อืมตอนนี้มาถึงที่ระยองแล้วยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตาม นะครับฝากติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ด้วยนะครับขอมาปิดคลิปตรงนี้แหละครับ ขอปิดคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย